แบบนี้มาก่อนในชีวิต เออวันนี้เราจะมาตะลุยด่าน Downtown Transport นะฮะไอ้เหี้ยสับกันนี่มา เออช่างแม่งเหอะกดดิ เอ้ยอยู่ห้อง
อ้าว
กดดิสัตว์
กดผิด
ไอ้เหี้ย กูไม่รู้กูเมากูจะเป็นมือสไนอยู่ข้างบนแล้วกัน
สไนกลปะเนี่ย
น่าจะคน
อันนี้ยังอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อาจอยู่ดิ
อืมสไนเอาเต็มที่ปกป้องตัวเองด้วย
เอานะอย่าพี่ปกป้องตัวเองได้ทำตามสูตรที่พี่บอกไปแล้วกันโอเค
ผมบูแล้วกัน
Hyper ammo ไปทำไมอันเดียว medic มีไหม <laughs> ไม่มีใครเอา medic ไปเลย
เอออันนั้นก็พอไปไปไปพร้อมห้า
เนาะ
ตายตายกูตายแค่นี้
อ้า อ้า เฮีย เฮีย สัตว์ใครสกายมาวะไอ้สัตว์แป๊บนึง โอเคครับทุกคนพร้อมที่จะไปตายกันยังครับแม่งไม่ไม่กลัวความตายกันเลยเหี้ยใส่เกราะที่ใส่ตัวเปล่าเนี่ย
พร้อม ผมเก่งครับผมเก่ง
โอเคงั้น
โอเคครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไป นอนคนแรก
let's go ครับ โอเคลุยกันแล้วครับ มา
โอ้ย
อ๋อโดนยิงไปหนึ่งนัด
เออเจ็บ
บูลโดเซอร์บูลโดเซอร์
ตายแล้ว
ช่วยด้วย
โอ้โหตะปุ่มตะปุ่ม
ช่วยด้วย
มี sniper อยู่บนตึก
ไหนวะ
จะไปกำลังไปช่วย
โอ้สปิ
กูก็
โอ
นเตอร์
sniper เหมือนกัน
้
เล่นอยู่อะเล่นอยู่อะ มาอีกแล้วมาถีบกูอีกแล้ว สาบได้ร้อยนัด
ไม่
snipe พี่ก็ยิงทีละนัดอะเหมือนเดิม
ตอนนี้ medic bag ได้หมดแล้วนะครับ
เยี่ยม
เยี่ยมไปเลยเป็นอีกแป๊บหมดแล้ว
เยี่ยม
ใครไม่สบายเนี่ยครับ
ของพี่ของพี่ว่าจะหมดอีกนาน
เยอะมากครับข้างล่าง
ทำไมคนอัดคลิปไม่ลงมาซ่อมดิวอะครับรอเลยนะครับ
โหหล่อเลย
อู้งานอู้งานหรือเปล่า
อู้งานครับ
อู้
อุ้งฮะ
อู้งาน
สองตัวมันมาสองตัว ดำดำอ่ะก้อนขี้อ่ะ
โอ้ โอ้ Spitter
สเปนเตอร์ ลุงแซม
กูฆ่าได้คนนึงกูนอนอ่ะเอ้ย
แซมทำกับลูกหลาน
จริงๆด้วยได้ตัวเดียวครับ ลาก่อน
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
อย่ามาใกล้ผม
ช่วยปะ
ระเบิด
ไปช่วยดิ
เอล
พี่ไปไม่ทันอยู่ไกลเกิน ข้างบนนี่ก็วุ่นวายตายหายแล้วเนี่ย
อู้เจ็บ
โอ
ตอบ้ดิว
ย
หาสู้ครับสู้
อุ้ย
พี่มี ล้มเลยบ่อยๆวะ
ระวังเข้าคุกนะเว้ย
sniper อยู่ไหนวะกูหาไม่เจออ๋อเจอแล้วแม่งหลบอยู่ตรงนี้
โอ้ยกดผิด
มือ snipe cover มั่งดิ
cover โย
โคพี่อะไรโดนเต็มๆเลยอ่ะ
ข้างบนก็เจอเหมือนกันนะพี่ต้องคอย
เต็มเต็ม
แล้วใครมันวางซี
มายิงเนี่ย
โฟ อะจะไปไหมเนี่ย
ปูมช่วย
support เนี่ย
นะ
กลับไปตั้งหลักก่อนนะ
กูเจ็บอ้ว
เออ
ช่วยด้วย
ปูม
ฮะ
มานี่ส่ง
Get the fuck up Get the fuck up
เฮ้ยพี่ผมเจอกระดาษแล้วไป downtown นะเอ้ยด่านไอ้อะไรรถไฟอะ train อะ
เอาดิ เดี๋ยวแถมให้เลย
อัดปะ อัดเปล่า
อาจอยู่แต่ว่า อาจจะเป็นแบ่งมาสอง part สาม part เพราะว่าพี่ถ่ายแค่ไม่เกินสิบห้านาทีด่านหนึ่ง เนื่องจากโดนโดนลิขสิทธิ์นิดหน่อย ไอ้เหี้ย ลุงแซม ไม่เจอกันนานคิดถึงกูไหม
พี่
หืม
เซนที่พี่เกียร์มาก
บอกแล้วกูตายยาก
เฮ้ยพี่ เขาถ่ายเขาจะไม่งงว่าพี่ขึ้นมาได้ไง
ฮะ
เขาจะไม่งงว่าพี่ขึ้นมาได้ไง
มันมีบนได
อ๋อเหรอโอเคโอ้ยทำไมผมไม่รู้อ่ะ
มีบันได
อู้เจ็บ
โอ้
medic
พี่มีห้าหกอัน
ห้าหกอันคือเก็บได้ห้าหกรอบใช่ไหม
ประมาณนั้น โอ้ sniper กูหมดแล้วแล้วกูโดนอะไรสอยอยู่เนี่ย
ระเบิด
medic รุ่นไหนเนี่ยใช้ไม่หมดยอด
โอ้ย บันไดบันได
ใครแม่งด่าวะโอ้ย
ไม่ใช่กู มึงไม่ยอมดาวเว้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ปาระเบิดแม่ ง
cover cover อยู่สดแม่งมี skill ลด damage อ้าวลุกอุ้ยเว้ย
โอ้โอ้
<laughs> อ้าวสวัสดี
โอ้
ปัดดี
ฮะ
โอ้โหโคกเกอร์สามตัว
ไปหมดแล้ว
อะไรวะ
งงมาช่วยดิ
โอ้ยกูกำลัง ไป
Why did you do that
โอ้
ไหนวะ อ้าวก็รู้แล้วนี่หว่าแล้วกูจะลงมาทำไมเนี่ย
ถ้าผมล้มอีกครั้งหนึ่งนะ
โอ้ย เลือดมันจะเพิ่มให้ไหมเนี่ย
โอ้
เออเตเซอร์เออ ด้วยด้วย
ขอให้คุณโชคดี
แล้ว
ทำไมกูยิงแล้วกูไม่ลุกวะ
เดี๋ยว
ทำไมยิงแล้วกูไม่ลุกวะ
เออคนอัดคลิปครับช่วยมาช่วยหน่อยดิครับ
กูจะช่วยยังไงวะกูก็พอๆกับพวกมึงอะ
โอ้
กูโดนข้างบนล้อมอยู่เนี่ย
เออมามาให้ช่วยครับ
บินได้
มาให้ช่วยครับ
อ้าหน้าแดง
โอ้
เฮ้ยอยู่นู่นกันเหรอวะกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ช่วยดู
มันจะคิวใครอยู่หรือเปล่า
โอ้โหแม่ง
อุ้ยไอตัวข้างล่างนี่สมควรตายมากตายไปดิ
เอาอะไรวะ
ระเบิดไปแดก
โดนสปินเนอร์
โอ้ ลุกเลยมึงอะ
เหี้ย
กระเป๋าโดนโดนแล้ว
ป๋าบิ๊กบึ้มมา
โอ้ย
อ๋อ
โอ้
ลุกแล้วโดนระเบิดกลับ
โอ้ยเฟลเลย
มันยิงผมไม่
เมันรอบฆ่าผม
เฮ้ยทำไมมันยิงผมไม่ตาย
ไม่รู้เว้ย
โบโทเซอร์โบโทเซอร์ใช่ไหม สปินเตอร์ด้วยอู้ สปินเตอร์เต็มตีนอยู่เลย สปายกูเนี่ย แหละ
ข้างล่างเต็มเลยครับ
ข้างล่างไม่สนแล้วเนี่ย
เออคุณภูมิเห็นไหมครับกระเป๋าเดินได้ครับ
คุณคุณโรโบคอปครับระวังระเบิดไว้ดีนะครับ
โอ้โหโอ้ขึ้นดีกว่า
กระเป๋าเดินได้ครับ
เอ้ยให้เวลาถึงสิบนาทีด่านนี้เร็วๆเห็นเวลาข้างบนมันมันหมุนอยู่อะ เลขสิบเมื่อไหร่หยุดมันนั้น
มันจะไหวจริงอ๋อ
เฮ้ยพี่นี่อัดอยู่ใช่ไหม
อัดอยู่ เร็วๆรีบเคลียร์กระเป๋าภายในอีกสองนาที
ล้มแล้ว โดดลงไปตายปะลองหน่อยดีกว่า พิธีดูนะผมจะโดดลงไป ว้าว ลงไปจริงๆว่ะ ลงไปมากเลยอะ เห็นผมมะ
โอ้ ช่วยด้วย
โอ้ นายนี่ช้าจุง
งานหยาบอีกแล้ว
ใครวะ
ลงไปได้ไงวะเคน เออ
นอน
ขยันนอนกันจังวะ
เอาเอา เฮ้ย
โอ้
กูละกูละ เฮ้ย ถ้าทางเราอยู่ด้วยกันครับ
จะรู้ไหม
เฮ้ย
คุณภูมิคุณจะชิวไปแล้ว
อืมอืมชิว
คือแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เฮ้ยใครระเบิดอ๋อได้นี่หว่า
กดผิดอีกแล้ว
แล้ว
อะศูนย์บาทคืออะไรเนี่ย
อืม เฮ้ยใครเอาเลื่อยมาบ้างเนี่ยใครเอาเลื่อยมาบ้าง
เลื่อยเหรอ
เดี๋ยวตอนนี้หมดครับเดี๋ยวพี่ลงไปช่วย
ไม่มี
เยสลงมาเรื่อยไม่ลดอะไรวะ
มึงเร็วๆเลยมึงเร็วๆเลย อยู่ข้างบนสบายคนเดียว
แสนหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าสบายนะโดนยิงอยู่กันนะ
สนใจคนฆ่าคนอัดคลิปไหมครับ
ห้าคนอัดคลิป
หมดยังเนี่ย
อ้ว
โอ้
เออ
เอา
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
จริงๆด้วยตายเนี่ย
วันนี้กูอึด
ฟุบ แฟบ ฟุบแฟบ ฟุบ
ดูดิ
กูได้กระเป๋ามาแล้วกูวิ่งนำ
ฟับ แฟบแฟบ
กลับไป
โอ้เลือดกู
โอ
เฮ้ยสองวันสุด้ท้ายไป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 พอดีเลยสิบนาที ไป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 
skill นี้มันดีจริงๆลุกเองเนี่ย
ทำไมผมยิงแล้วแม่งไม่ลุกเองวะ
ไม่มี skill
ต้องใช้ปืนพกยิงไง
โอ้ว่าอยู่
เออมาแล้วมาแล้ว
เอาไปได้เหรอเฮ้ยเร็วเหรอ
เออ บอกแล้วสิบนาทีจริงๆ
ได้ไงเนี่ย
เราเก่งเล่นดิสวิต
เย้
เออ
ทำไมมันง่ายจัง
รอต่อใน
นี่รู้สึก
รอต่อ <laughs> ต่อไปเจอ
เฮ้ย
train ใช่ไหม
ใครนอนไปสิบเจ็ดรอบ
ใครวะ
ไหนวะ ไหนสิบเจ็ดรอบ
เฟี้ยวสัตว์อ่ะ
เฟลสัตว์อะ
โอ้โคตรสถิติเลย